ครับที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงเช้าวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับโดยมีหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับเดินทางเข้ามาร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียงนะครับซึ่งคาดว่าในที่ประชุมวันนี้ก็จะเป็นการหารือในเรื่องของการติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ โดยความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลช่วงเช้าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เดินทางมาที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติภายในทำเนียบรัฐบาลเพื่อเป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกนายอนุสิทธิ์คุณากรเลขาธิการสมช.รวมถึงหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียงโดยนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับวาระการประชุมครั้งนี้คาดว่าเป็นการหารือเพื่อติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงติดตามความคืบหน้าการแต่งตั้งคณะทำงานพูดคุยสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีพลเอกอักษราเกิดผลประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยของฝ่ายรัฐบาลครับ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นที่น่าสนใจภายในทำเนียบรัฐบาลช่วงเช้าวันนี้นะครับผู้แทนกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ได้เดินทางมาเข้าเยี่ยมคารวะหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจที่ตึกบัญชาการหนึ่งนะครับทั้งนี้หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเปิดเผยหลังการหารือว่าทาง IMF มีความพอใจในแผนการลงทุนของไทยในปีนี้นะครับและก็แนะนำให้ไทยเร่งลงทุนซึ่งไทยมีแผนการใช้จ่ายได้ดีกว่าปีที่ผ่านมาขณะเดียวกัน IMF ทราบว่าไทยมีการปรับโครงสร้างภาษีโดยระบุว่าไทยได้ดำเนินการถูกต้องแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตน้ำมันครับนอกจากนี้สถานการณ์ส่งออกของไทยนั้นยังยืนยันว่ากระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการอย่างเต็มที่แล้วแต่ที่การส่งออกยังไม่ดีขึ้นนั้นเกิดจากภาพรวมเศรษฐกิจที่มีความอ่อนแอมากกว่าประเทศไทยนะครับเช่นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นรวมไปถึงจีนนะครับที่เศรษฐกิจชะลอตัวลงซึ่งกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ได้มีการเตรียมหาตลาดส่งออกใหม่ๆเพิ่มนะครับเช่นทางตะวันออกกลางเอเชียใต้และแอฟริกาครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทั้งหมดที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงเช้าวันนี้ครับนันทวัฒน์ทัพเคลียวถ่ายภาพนำพลเยนสาทีมข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลครับ